ตัวตึงลอนดอนบอกว่ามีเรื่องนอกสนามมากวนใจทำให้ฟอร์มในสนามไม่อยู่กับร่องกับรอยเลยนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยนะครับล่าสุดริชาร์ลิสันครับบอกว่าจะนัดพบจิตแพทย์เยียวยาจิตใจแล้วนะครับ ริชาร์ลิสันครับกองหน้าของทีมชาติบราซิลตัวตึงลอนดอนเปิดเผยว่าเขาเตรียมไปหาจิตแพทย์หลังต้องเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่ยากลำบากนอกสนามพร้อมยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับผลงานการเล่นของตัวเองนะครับ ตัวตึงลอนดอนเนี่ยมีปัญหาเรื่องความมั่นใจอย่างหนักผลงานที่ย่ำแย่กับทางสเปอร์ลามมาถึงกับทีมชาติโดยที่เกมบราซิลเนี่ยถล่มโบลิเวีย 5-1 เขาได้รับโอกาสเป็นตัวจริงนะแต่ยิงประตูไม่ได้ มิหนำซ้ำครับยังมีช็อตได้ซัดจ่อๆ7หลาเหินข้ามคานอย่างไม่น่าเชื่อก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 71 ให้มาจิอุสคุนยาทำหน้าที่แทนและเจ้าตัวก็ออกไปนั่งที่ซุ้มมานั่งสำรองข้างสนามพร้อมกับหยดน้ำตาร้องไห้นะครับแล้วก็เกมล่าสุดที่บราซิลชนะเปรู 1-0 ครับเขาถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 64 ทำให้เบิกสกอร์กับทีมก็ยังไม่ได้เลยนะครับหลังจบเกมริชาร์ลิสันตัวตึงลอนดอนให้สัมภาษณ์บอกว่าผมผ่านช่วงเวลาที่สับสนนอกสนามตลอด 5 เดือนที่ผ่านมาตอนนี้สิ่งต่างๆมันลงตัวแล้วแหละคนที่จ้องจะเอาเงินผมเนี่ยออกห่างจากผมไปแล้วจะบอกว่าตอนนี้สิ่งต่างๆเริ่มไหลลื่นผมแน่ใจว่าผมจะกลับมาทำผลงานได้ดีกับท็อตแนมและทำให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นอีกครั้งช่วงเวลาที่น่าเศร้าเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะผมเล่นได้แย่ตามความเห็นของผมแล้วผมไม่ได้เล่นห่วยในเกมที่เบเลมมันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนอกสนามมากกว่าซึ่งเกินการควบคุมของผมแต่มันเป็นเรื่องของคนที่ใกล้ชิดกับผมผมจะกลับไปอังกฤษขอความช่วยเหลือด้านจิตแพทย์จากนักจิตวิทยาเพื่อทำงานกับสภาพจิตใจของผมให้กลับมาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าตัวเองจะกลับมาติดทีมครั้งหน้าผมจะทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้มันอยู่ที่การทำผลงานได้ดีกับท็อตแนมสัปดาห์นี้ผมจะไปคุยกับพวกเขาผมจำเป็นต้องทำผลงานให้ดีเรียกจังหวะของเกมกลับคืนมาให้ได้นะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ตัวตึงลอนดอนริชาร์ลิสันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะบอกว่าที่ฟอร์มผมไม่ดีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนอกสนามหรอกอันนี้มันเป็นเพราะว่าผมเองแหละที่ไปพะวงเรื่องต่างๆมากกว่าเอามาปนกันหมดเนี่ยมันเลยให้ตัวเองเนี่ยฟอร์มตกไปนะครับขาดความมั่นใจเดี๋ยวขอไปเจอกับจิตแพทย์ก่อนเดี๋ยวขอเยียวยาจิตใจก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาเป็นอีกคนจะเป็นนักเตะคนใหม่อีกแบบนึงเลยนะครับโอ้โหต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัวตึงลอนดอนริชาร์ลิสันนะครับ